ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่อง Just Jay กับเกม Kimetsunoyaiba หรือว่าเกมดาบพิฆาตอสูรนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่าพิเศษมากๆนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เมื่อวานเนาะ เจก็ใน stream เจก็ได้มีการพูดถึงว่าเจเดาว่าตัวละครถัดไปนะคะ น่าจะเป็นฮังเทนงูนะ ซึ่งวันนี้เว้ยทุกคนมันก็เข้ามาจริงๆนะฮังเทนงูนะคะ แต่ว่ากิจกรรมยังไม่เข้าเนาะ เข้ามาแต่ตัวโมเดลนั่นเองเนาะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเจก็จะมาแปล skill ให้ฟังค่ะ บอกเลยว่าเจเนี่ยอ่านไปแล้วแล้วรู้สึกว่านี่แหละ meta tank ตัวใหม่นะ เออ บอกเลยว่าโคตรเท่โคตรโหดโคตรอันตรายนะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากรู้แล้วนะว่า skill เขาเนี่ยคืออะไรทำไมเจถึงอวยนักอวยหนานะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปดูกันเลย อยากเติมเกมแต่ยังไม่มีร้านประจำหรอ นี่เลย Elasticshop เติมเกมมือถือราคาถูก ง่ายสบายกระเป๋า รวดเร็วสุดๆ แต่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 ไม่ต้องกังวลนะ เพราะเขาอะจดทะเบียนการค้าถูกกฎหมาย ปลอดภัย การันตีไม่มี refund ร้อยเปอร์เซ็นต์เปิด แปดโมงถึงตีสองเลยเด้ออ้าย นี่เลยนะคะ นี่ก็คือฮังเทนงูนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นตัว SP ตัวแรกนะ ที่เข้ามาในเป็นแบบเป็นธาตุอสูรนะคะ โอ้บอกเลยว่าโคตรเท่โคตรโหดโคตรอันตรายนะคะ คือแบบมาในร่างเอาจริงด้วยนะอืมคือแบบโอ้โหทำกราฟิกทำโมเดลทำดีไซน์ออกมาสวยมากๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่า skill ของเขาเนี่ยก็ทำออกมาแบบค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงนะคะ คืออิงมาจากในอนิเมะเลยนะ แต่ละ skill เนี่ยบอกเลยว่าเจเห็นแล้วแบบโอ้โห ตัวนี้แหละ meta ตัวใหม่แน่ๆนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็มาในสายแท้งเนาะ ซึ่งสายแท้งเนี่ยก็จะมีความโดดเด่นเรื่อง เอช พี ใช่ไหมเพราะตรงนี้เขาก็ให้ เอ ที เค มาที่ สามหมื่น เนาะ ถ้าเป็นอัพเต็มนะคะสำหรับ stat ของตัวละครพื้นฐานเนาะ แล้วก็มีตัว เอช พี เนี่ยมาที่ หกหมื่นเจ็ดพัน เลยนะ ซึ่งเทียบกับแท้งปกตินะคะ ถ้าแท้งปกติแท้ง เอส เอส อาร์ เนี่ยจะตันที่ หกหมื่นสามพัน เนาะ ตัวนี้ก็ขึ้นมา หกหมื่นเจ็ดพัน นั่นเองนะ นี่เลยนะคะ แล้วก็มี def นะคะมาที่ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็มี speed มาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นั่นเองนะสำหรับตัวนี้นะคะ เรียกได้ว่าโคตรโหดโคตรอันตรายนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู skill กันเนาะ เพราะว่า skill เขาเนี่ยไม่ได้มีดีแค่แท้งอย่างเดียวนะคะ มาเริ่มกันที่ skill แรกเลยดีกว่าเนาะสำหรับ skill แรกของเขานะคะ นี่เลยนะ เป็น skill แบบโจมตีแบบปกตินะคะ ก็คือสำหรับ skill ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะโจมตีหมู่นะคะ ซึ่งสร้างความเสียหายเนี่ยทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค นะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยยังมีโอกาสอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะลดพลังโจมตีของเป้าหมายลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นเวลา สอง turn ด้วยกันค่ะ แล้วก็ถ้าศัตรูนะคะติดสถานะลดพลังโจมตีอยู่นะ ก็คือถ้าเขาเนี่ยใช้ไอตัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้สามารถลดได้เนาะ ก็มีโอกาสนะคะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ฮันเทงูนะคะจะทำการ stun ศัตรูนั่นเอง ก็คือถ้าลดพลังได้ปุ๊บก็จะ stun ต่อทันทีเลยนะ ประมาณนี้นะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็มีอธิบายเขียนไว้ว่าถ้าฮังเทนงูนะคะอยู่ในสถานะปลดผนึกเนาะเขาจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นอกจากนี้นะคะยังสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของเป้าหมายด้วยนั่นเองนะ แล้วแต่ว่า ก็จะไม่เกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีฮังเทนงูนั่นเองเนาะซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวฮังเทนงูเนี่ยมีสถานะแบบพิเศษค่อนข้างหลายอย่างเนาะคือจะมีแบบมีสถานะทั้งแบบสถานะผนึกหรือว่าสถานะปลดผนึกด้วยนะเออตรงนี้ก็จะมีความต่างกันเนาะแล้วก็ skill ของเขาเนี่ยตรง skill ตรงนี้เนี่ยอ่ะก็จะมีการแบบว่ามอบสถานะพวกแบบตัวฮังเทนงูนะคะเหมือนแบบเขาจะมีร่างแยกออกมาเป็นสี่ร่างใช่ไหมก็จะมีร่างยินดีร่างโกธาร่างโศการ่างแค้นเคืองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีอยู่ใน skill ด้วยนะเออเดี๋ยวเจจะมาพูดตอนท้ายแล้วกันนะเพราะว่ามันอยู่แบบเป็น passive เป็น skill ติดตัวของเขานะคะก็เดี๋ยวไล่ไล่มาเรื่อยๆเนาะถัดมานะคะเดี๋ยวมาดู skill ติดตัวอันแรกของเขากันก่อนเนาะหรือว่า passive อันแรกของเขานะคะก็คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม เอช พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็เพิ่มความเร็วบวก สามสิบ ให้กับตัวเองนะตอนเริ่มต่อสู้นะคะแล้วก็จะทำให้ตัวเองนะคะแล้วก็เพื่อนที่มี เอ ที เค มากที่สุดในทีมนะคะเข้าสู่สถานะปิดผนึกนั่นเองเนาะซึ่งถ้าอยู่ในสถานะปิดผนึกอยู่นะคะหรือว่าสถานะซีลเนี่ยก็จะช่วยลดความเสียหายลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็จะบล็อก damage ที่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดอีกด้วยนะก็คือถ้าตีมาไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะคะก็จะบล็อก damage ตรงนั้นก็คือเหมือนกับเหมือนเมิน damage อะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งตัวสถานะตรงนี้ก็คือไม่สามารถลบได้นะนอกจากนี้นะคะเขาก็มีเขียนไว้ว่า เพื่อนร่วมทีมนะคะจะได้รับ buff ขี้ขลาดนะคะนอกจากนี้นะคะก็มีในส่วนของ buff ขี้ขลาดด้วยนะ buff ตรงนี้นะคะคืออารมณ์ประมาณแบบถ้าเพื่อนคนไหนนะคะที่ได้รับ buff ขี้ขลาดตรงนี้เนี่ยเมื่อตัวนั้นได้รับ damage นะคะก็จะทำการแชร์ damage ไปให้ฮังเทนงู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะก็คือเท่ากับว่าตีมาแบบ ห้าหมื่น สองหมื่นห้าพัน ก็คือโดนฮันเทนงูนะคะซึ่งโดนแล้วยังไงต่อนะคะฮันเทนงูจะเปลี่ยน damage ตรงนั้นนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เอช พี ของตัวเองนั่นเองนะคืออารมณ์แบบเหมือนกับยืนอยู่เฉยๆก็ heal ได้นะคะคือโดนตีมาปุ๊บอะเปลี่ยน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เอช พี อะไรเงี้ยคือแบบโคตรโกงอ่ะตัวนี้คือโคตรถึกโคตรยืนนานแล้วก็ยังมี skill support เพื่อนคือทำให้เพื่อนเนี่ยโดน damage น้อยลงด้วยนั่นเองเนาะแล้วก็มีเขียนอธิบายไว้ด้วยว่าถ้าเพื่อนร่วมทีมตัวนั้นเนี่ยที่เขามี buff ขี้ขลาดเนี่ยถูกโจมตีนะคะฮังเทนงูก็จะได้รับ buff เกลียดชังนั่นเองนะ buff ตรงนี้นะคะ buff เกลียดชังซึ่งไอ้ buff เกลียดชังเนี่ยมันจะทำให้ฮังเทนงูเนี่ยได้รับ เอ ที เค เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามารถทับซ้อนกันได้ถึง สิบ ชั้นเลยนะก็คือถ้าโดนตีแบบอารมณ์แบบโดนตีสามรอบก็ทับซ้อนกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ยเออแล้วก็ไอ้ skill ตรงนี้นะคะคือมันทับซ้อนเสร็จปุ๊บใช่ปะพอฮังเทนงูตีปุ๊บ skill ก็จะหายไปคือตีครั้งหนึ่งนะคะก็คือบวกสมมติว่าทับซ้อนมาสาม stack ใช่ปะก็ตีทีนึงแล้วก็บวก damage ขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จปุ๊บตัวนี้ก็จะหายไป stack ก็จะหายไปเนาะแต่ว่าถ้าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยที่มี buff ขี้ขลาดถูกโจมตีอีกนะคะเขาก็จะ stack ตัว buff ตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองเนาะเรียกได้ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่แบบนอกจากจะถึกแล้วนะคือยังมี skill ที่แบบ support ความเก่งของตัวเองคือเป็น skill ที่ช่วยให้เขาตีแรงขึ้นนั่นเองอย่างน้อยก็คือเป็นแท้งที่ค่อนข้างมี damage จัดอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็นอกจากนั้นนะคะยังไม่หมดนะมีตรงท้ายสองบรรทัดตรงนี้นะคะเขาบอกว่าถ้าเพื่อนร่วมทีมนะคะที่มี buff ขี้ขลาดเนี่ยตายนะฮังเทนงูจะทำการฟื้นฟูเลือดนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเอง คือแบบฮะพี่พี่จะถึกไปไหนครับเออแบบเขาบอกฟื้นฟูแต่ตรงเนี้ยคือมีมีวงเล็บเขียนไว้ว่าแบบเหมือนกับจำกัดอะไรประมาณนี้ซึ่งไม่แน่ใจว่าจำกัดในที่นี้คือแบบหนึ่งรอบการต่อสู้ใช้ได้แค่หนึ่งครั้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าไม่ได้มีอธิบายตรงนี้เนาะเดี๋ยวต้องรอน่าจะประมาณน่าจะเข้าวันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้น่าจะเข้าตู้มาแล้วซึ่งวันพรุ่งนี้ของจีนก็คือประมาณห้าทุ่มไทยนั่นเองเนาะต้องรอดูอีกทีนึงว่าถ้า skill เขามาเนี่ยจะเป็นประมาณไหนนะอ่ะถัดมาที่ skill ultimate นะคะบอกเลยว่า skill แต่ละอันนี่คือยาวแบบยาวเหยียดสุดๆนะคะ skill ultimate ก็คือเป็นการโจมตีหมู่อีกเช่นเคยนะคะแล้วก็จะสร้างความเสียหายนะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะจากนั้นจะเข้าสู่สถานะปลดผนึกนั่นเองนะเออคือไอ้ skill แรกอ่ะมันทำให้ติดผนึก skill นี้ก็จะทำให้ปลดผนึกแต่ว่าจีมีความงงนิดนึงคือเขาเขียนว่าปลดผนึกซึ่งไอ้ skill ปลดผนึกจะอยู่ทั้งหมดสี่ turn เออหมายความว่าไงวะคือสี่ turn แล้วค่อยจะวนกลับไปใช้ skill แรกหรอแต่ skill แรกคือใช้ปุ๊บแล้วปิดผนึกนะเอออันนี้ก็งงๆนิดนึงนะคะคือมันแบบเหมือนไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แล้วเขาก็บอกว่าถ้าใช้ skill ulti นะคะเขาก็จะสร้างภาพลวงตาขึ้นมานะซึ่งไอ้ภาพลวงตาเนี่ยคือสร้างให้ทั้งทีมนะคะแล้วก็ภาพลวงตาตัวนี้จะช่วยลดความเสียหายให้กับเพื่อนร่วมทีมเราทั้งหมดนะซึ่งจะลดทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของฮันเทนงูนะคะซึ่งก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีก็เท่ากับ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า อันนี้คืออัพเต็มนะแค่ stack พื้นฐานนะคะไม่รวมกับการใส่เคนโดกับการใส่ rune กับการใส่ของ item เฉพาะหรืออะไรก็แล้วแต่นะอันนี้คืออัพเต็มแบบแบบ stack พื้นฐานเนาะก็คือประมาณนี้ก็คือเพื่อนอะจะไม่ได้รับ damage เอาเอางี้ค่ะคือทั้งทีมอะจะไม่ได้รับ damage ถ้าอัพเต็มนะ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ไม่รวมกับของต่างๆเช่น rune เสื้ออาวุธต่างๆหรือว่า item เฉพาะอะไรอย่างงี้เนาะเรียกว่าโคตรโหดโคตรอันตรายนะตัวนี้ และนอกจากนั้นนะคะเขาก็ไอ skill หมอกตัวเนี้ยเขาก็จะเพิ่มนะคะพลังโจมตีให้กับทั้งทีม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะเออแล้วก็ตรงนี้ก่อนจบละบอกว่ามีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำการยั่วยุนะคะศัตรูเป็นเวลาหนึ่งรอบนั่นเองนะคือแบบพี่แกแม่งจะเอาหมดทุกอย่างจะเอาทั้งลด damage ทั้งเพิ่ม damage ทั้งยั่วยุคือแบบโอ้โหโหดเกินอ่ะเนี่ยอันนี้คือของจริงนะคะอันนี้คือเป็น skill ติดตัวอีกอันนึงนะคะเป็น passive อีกอันนึงของเขานั่นเองก็คืออารมณ์ประมาณว่าเอ่อเขาเนี่ยถ้ามีฮันเทงูนะคะอยู่ในทีมเนี่ยฮันเทงูจะให้สถานะกับเพื่อนนะคะซึ่งเป็นสถานะของเขาเองนั่นแหละก็คือสถานะยินดีโกธาโศกาแค้นเคืองอะไรประมาณนี้ใช่ไหมซึ่งสถานะยินดีเขาจะให้กับเพื่อนที่มีความเร็วมากที่สุดหรือ speed มากที่สุดนั่นเองนะซึ่งเพื่อนที่ได้รับตัวสถานะยินดีนะคะก็จะสามารถทำการต้าน damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของฮันเทนงูนะ เอช พี สูงสุดเลยนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนี่คือเยอะมากนะแล้วก็มีการเพิ่มความเร็วอีกนะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าตัว ที่ได้รับสถานะยินดีเนี่ยตายนะคะฮันเทนงูก็จะรีเลือดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ แล้วก็เขาก็จะให้สถานะโกธานะคะกับเพื่อนที่มี เอ ที เค สูงที่สุด ซึ่งเพื่อนที่ได้รับสถานะโกธาจะต้าน damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของฮันเทนงูนะคะ แล้วก็จะทำให้เพิ่มโบนัสความเสียหายอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็หลังจากตายนะ ก็จะเพิ่ม เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับฮันเทนงูเช่นกันนะ ถัดมาเนี่ยเป็นให้สถานะโซกากับเพื่อนที่มี def สูงสุดนะคะ ซึ่งเพื่อนเนี่ยก็จะได้ต้าน damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของฮันเทนงู บวกกับได้เพิ่มการลดความเสียหายอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็หลังจากตายก็จะเพิ่มเอ่อเพิ่ม เอช พี ให้ฮันเทนงูนั่นเองเนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันสุดท้าย โอ้โห ยาวมาก อันสุดท้ายคือสถานะแค้นเคืองนั่นเองนะ ฮันเทนงูจะมอบสถานะแค้นเคืองนะคะ ให้กับเพื่อนนะที่อยู่ตัวสุดท้ายนั่นเองนะ หนึ่งตัวในทีมนะ และสถานะสุดท้ายนะคะ ก็คือสถานะแค้นเคืองนั่นเองนะ ซึ่งฮันเทนงูเนี่ยจะให้สถานะแค้นเคืองกับเพื่อนนะคะ ที่ยืนอยู่ตัวสุดท้ายในทีมนั่นเองนะ ซึ่งสถานะนี้นะคะ ก็จะทำให้ตัวนั้นเนี่ยได้รับการต้าน damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของฮันเทนงู แล้วก็จะเพิ่ม heal เพิ่มโบนัส heal ไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ แล้วก็ถ้ามันตายเนี่ย ก็จะเพิ่ม เอช พี อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ฮันเทนงู คือแบบโอ้โห พี่แกจะโหดไปไหนวะเนี่ยนะคะ แล้วก็สถานะแต่ละอันเนี่ยคือมีความสอดคล้องกันกับในอนิเมะทั้งหมดเลยนะ เรียกได้ว่าคือแบบตัวเกมแม่งคิดดีไปไหนวะ แบบคือแบบคิด skill มาโคตรดีอะแล้วคือตัว เอส พี นี่คือโคตรโหดนะ ตัวนี้คือแบบยังไงก็ meta tank แน่นอน อาคาสะเอาไม่ลงแน่นอนนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าจะมีอาคาสะโอบาไนหรือว่าจะเป็นซาเนมิก็เอาไม่ลงนะคะ ตัวนี้อ่าซึ่งดูทรงแล้วเนี่ยไอสถานะยินดีเนี่ยเพิ่มให้กับเพื่อนที่มีความเร็วมากที่สุดนะคะ ดูทรงแล้วอาคาสะได้แน่นอนนะ ถ้าสมมติในทีมมีฮันเทงูกับอาคาสะนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าโคตรโหดโคตรอันตรายนะ skill นี้นะคะ ซึ่งไอ skill สถานะพวกนี้เนี่ยเขาจะให้แค่หนึ่งตัวหนึ่งสถานะเท่านั้น ถ้าตัวนั้นตายไปปุ๊บสถานะก็จะหายไปด้วยนั่นเองนะ ก็คือหนึ่งเกมนะคะ ให้แค่หนึ่งตัวหนึ่งสถานะเท่านั้นนะ เออ แล้วนี้ก็คือเป็นเหมือนกับ passive เพิ่มเติมเฉยๆเนาะ บวกแบบบวก เอช พี บวกโจมตีอะไรอย่างนี้ปกติของสายที่เป็นธาตุของปีศาจนั่นเองเนาะ โอ้โห คือแบบโคตรโหดอะพี่ จะโหดไปไหนล่ะ เออ ใครคิดว่าแบบตัวนี้น่าจะเป็น meta tank นะคะ กดบวกหนึ่งมาเลยนะ เพราะว่าเจดูทรงแล้วคือแบบได้แน่ๆนะคะ meta ตัวใหม่นะ เขาก็สรรหาตัวละครมาลงเนาะ เพื่อที่จะแบบว่า คือสองตัวนี้มันค่อนข้างเป็นตัวที่ damage จัดๆทั้งสองตัวใช่ปะแบบตัว เอส พี ตัวแรกก็ตัว damage ตัว เอส พี ตัวนี้ก็ตัวสาย damage สาย ดี พี เอส ใช่ปะแล้วมันก็ยากที่จะเอาแท้งตัวไหนมาต้านสองตัวนี้เขาก็เลยจัดฮันเทงูแท้งพิเศษขึ้นมานะคะ บอกเลยว่า ใครก็เอาไม่ลงนะจังหวะนี้แต่ละ skill นี่คือโหดมากโคตรโหดโคตรอันตรายมีความโดดเด่นทั้งด้านการโจมตีแล้วก็ด้านการแทงแล้วก็ด้านการ support เพื่อนแถมยังมี heal ให้ตัวเองโดยที่ไม่ต้องง้อ support ตัวอื่นนะคะเรียกได้ว่าตัวนี้คือแบบครบเครื่องสุดๆนะคิดว่าตัวนี้เนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยทุกคนน่าจะแบบว่าเปิดหากันแบบสุดๆนะแล้วแบบคิดว่าหลังจากไอ้ตัวนี้มาเสร็จนะ skin มันต้องตามมาแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ skin ของร่าง SP ทั้งสองร่างคือมาแล้วนะทุกคนตัวนี้ก็คือเดี๋ยวรอลุ้นเลยนะว่า skin ของเขาเนี่ยจะเท่ขนาดไหนเพราะขนาดร่างยังไม่ใส่ skin ยังเท่ขนาดนี้นะคะร่างใส่ skin เนี่ยน่าจะมีมังกรโผล่ขึ้นมาแบบโอ้โหเป็นพญานาคอะไรประมาณนี้เออคือแบบสุดยอดมากก็เป็นประมาณนี้แล้วกันค่ะสำหรับการรีวิว skill นะคะของฮันเทนงูตัว SP ตัวใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟจีนนั่นเองเนาะก็จีก็อาจจะมีแปลผิดพลาดบ้างเนาะเพราะว่ามันเป็นภาษาจีนนะคะก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะแล้วก็ถ้าใครนะคะอยากเพิ่มเติมตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูคลิปกันมาถึงตอนนี้นะยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะแล้วเจอกันใหม่เมื่อเมื่อเจอไอ